ลิเวอร์พูลฟีเวอร์ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ครับ วันนี้มีประเด็นจากถิ่นแอนฟิลด์มาฝากทุกท่านครับผม ฟานไดค์โคตรเคลียร์ กัปตันทีมลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นคนที่เคลียร์บอลหรือสกัดบอลออกจากพื้นที่อันตรายเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลย หลังผ่านไป 11 นัด ฟานไดค์เนี่ยเขาเคลียร์ไปทั้งหมด 94 ครั้ง เยอะสุดๆไปเลย ที่น่าทึ่งคือ มันเฉือนคนที่ได้อันดับที่ 2 เนี่ยไปแค่ครั้งเดียวเอง นั่นคือมาร์กอส เซเนซี่ของบอร์นมัธที่เคลียร์ไปทั้งหมด 93 ครั้งตามมาติดๆเลย สรุปคือตอนนี้ฟานไดค์นำเป็นจอมเคลียร์บอลของลีกอยู่ อันดับ1เนี่ยคือเฟอร์จิล ฟานไดค์ 94 ครั้ง อันดับ 2 คือมาร์กอส เซเนซี่ 93 ครั้ง และอันดับ 3 นั้นตามมาด้วยไมเคิล คีนของเอเวอร์ตัน 79 ครั้ง ถึงในเกมเนี่ยจะดูฟอร์มตกไป แต่สถิติการจัดการบอลออกจากพื้นที่เนี่ยก็ยังเป็นเบอร์ต้นๆของลีกเสมอ หรือเป็นเพราะว่าเพื่อนๆช่วยกันปั้นกันแน่เนี่ย ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ที่ย้ายมาลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวโคตรแพง 116 ล้านปอนด์เนี่ย ล่าสุดไปเล่นให้ทีมชาติเยอรมนีในเกมคัดบอลโลกเจอกับลักเซมเบิร์ก ฟอร์มเนี่ยเงียบมาก ไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์เลย แถมสถิติที่น่าตกใจคือ เสียบอลไปตั้ง 19 ครั้งในเกมเดียว คือเยอะมากๆ พอฟอร์มเป็นแบบนี้ทั้งแฟนเยอรมนีและแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยก็รุมด่ากันยับเลยดิ คนส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มตั้งคำถามหนักว่า นี่มันคุ้มค่าตัว 116 ล้านปอนด์จริงดิ บางคนบอกว่าเขาจ่ายบอลสุดท้ายช้าเกินไป ที่แรงที่สุดคือบางคนแซะว่าย้ายมาแอนฟิลด์แล้วกลายเป็นนักเตะลีกดิวิชั่น 3 ไปเลย ฟอร์มรวมๆนั้นแทบไม่มีอะไรเด่นเลย ถึงจะยิง 4 ครั้งเข้ากรอบ 2 แต่ก็ไม่ได้สร้างอิทธิพลให้กับเกมได้ เรื่องการจ่ายบอลก็เฉยๆ ความแม่นยำอยู่ที่ 82% แต่ที่แย่คือเสียบอลเยอะมากจริงๆ ส่วนข้อดีเนี่ยถึงจะโดนด่าในทีมชาติ แต่ถ้าดูสถิติในสีเสื้อลิเวอร์พูลเนี่ยเขายังอยู่ในกลุ่มอันดับท็อป 10 ตัวสร้างสรรค์เกมนั่นน่ะ แต่คนยังกังวลเรื่องความแข็งแกร่งของเขาอยู่ดี สรุปคือค่าตัวแพงริบลิ่ว แต่ฟอร์มในทีมชาติไม่มา แฟนบอลเลยดาหน้ามาถล่มว่าไม่คุ้มเลย ต้องรอดูว่าจะกู้ศรัทธากลับมาได้เมื่อไหร่ อิซัคฟิตแล้ว ลิเวอร์พูลได้ตัวช่วยกู้วิกฤต จำได้ป่าวว่าช่วงนี้ลิเวอร์พูลฟอร์มดิ่งเหวสุดๆ แพ้ 7 จาก 10 นัดหลังสุดเนี่ย แถมตอนนี้ร่วงไปอยู่อันดับที่ 8 แล้วด้วย แต่ตอนนี้มีข่าวดีแล้วนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์ อิซัค ดาวยิงค่าตัวแพงที่สุดของพรีเมียร์ลีก 125 ล้านปอนด์ หายเจ็บกลับมาแล้ว อิซัคเนี่ยเจ็บกล้ามเนื้อโคนขาหนีบไป 3 อาทิตย์ทำให้ไม่ได้ลงเล่นเลย ถึงแม้เกมแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-3 จะมีชื่อสำรอง แต่ก็ยังไม่ฟิตพอที่จะลง ข่าวดีมาจากไหนเหรอ เกแฮม พอตเตอร์ กุนซือทีมชาติสวีเดนบอกว่า อิซัคกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมชาติได้แล้ว นั่นหมายความว่าเจ้าตัวน่าจะพร้อมลงช่วยสวีเดนเตะคัดบอลโลก 2 นัดที่เหลือ เจอสวิตเซอร์แลนด์กับสโลวีเนียนี่แหละ พอตเตอร์ยืนยันเองว่าอเล็กซานเดอร์เนี่ยอยู่ที่นี่แล้ว เขาก็สบายดีไม่มีปัญหาอะไร สรุปง่ายๆเลยคือการที่กองหน้าตัวหลักฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามหลังเบรกทีมชาติเนี่ยเป็นข่าวดีมากๆสำหรับลิเวอร์พูลที่กำลังฟอร์มแย่สุดๆหวังว่าเขาจะช่วยพลิกฟื้นสถานะของทีมได้ในตอนนี้นะ นัดต่อไปเนี่ยลิเวอร์พูลจะกลับมาเตะพรีเมียร์ลีกอีกทีคือเปิดบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน ฟาวเลอร์ชี้ชัดลิเวอร์พูลคิดถึงดิอาซเรื่องของเรื่องคือตอนนี้ลิเวอร์พูลภายใต้กุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยฟอร์มบู่มากๆในช่วงต้นฤดูกาลล่าสุดล็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานทีมก็ออกมาพูดตรงๆเลยว่าลิเวอร์พูลคงคิดถึงหลุยส์ดิอาซมากแน่ๆดิอาซเพิ่งจะย้ายออกไปเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนี่เองไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกที่เยอรมันด้วยค่าตัวตั้ง 65 ล้านปอนด์ ฟาวเลอร์แกแปลกใจสุดๆที่ทีมยอมขายดิอาซไปทั้งที่หมอเนี่ยเป็นตัวหลักช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อนมาได้แท้ๆ ฟาวเลอร์บอกว่าผมไม่รู้นะว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงขายเขาออกไปผมว่าทีมคงคิดถึงเขาแน่ๆเลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ทีมกำลังเผชิญหน้ากับช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้แม้ว่าจะทุ่มเงินซื้อนักเตะใหม่ไปเยอะแล้วก็ตาม สรุปคือตำนานหงแดงเนี่ยมองว่าการที่ทีมเนี่ยขายปีกตัวจี๊ดอย่างดิอาซออกไปเป็นความผิดอย่างแรงเพราะตอนนี้ทีมกำลังฟอร์มตกและขาดคนแบบเขาเข้าไปคอยสร้างความแตกต่างที่แดนหน้าคิดว่าลิเวอร์พูลพลาดจริงๆที่ขายดิอาซไปหรือเปล่าทุกคนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ เดอะไวท์ยอร์กเชื่ออิซักกับอิกิติเก้เล่นด้วยกันได้เหมือนคู่เขากับโค เรื่องของเรื่องคือลิเวอร์พูลทุ่มเงินซื้อกองหน้ามาใหม่2คนคืออเล็กซานเดอร์อิซักกับอูโกอิเกติเก้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่าเวลาที่ทั้งคู่ได้เล่นด้วยกันมันยังดูไม่ค่อยเข้าขากันเอาซะเลยจนคนเริ่มพูดถึงล่าสุดเดอะไวท์ยอร์กอดีตกองหน้าดาวดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ออกมาแสดงความเห็นว่าสองคนนี้สามารถเล่นร่วมกันได้อย่างสบายยอร์กยกตัวอย่างเช่นตัวเองสมัยจับคู่กับแอนดี้โคที่แมนยูไนเต็ด บอกว่าถึงตอนนั้นน่ะยอร์กจะย้ายมาแย่งตำแหน่งโคแต่สุดท้ายพวกเขาก็กลายเป็นเข้าขากันได้ดีมากๆเคล็ดลับของยอร์กคือ ทีมต้องสร้างบรรยากาศและสปิริตที่ดีภายในทีมขึ้นมาจะได้ไม่มีใครรู้สึกแย่หรือเกลียดกันในการแย่งตำแหน่งเหมือนที่โคไม่เคยเกลียดเขาเลยและจะจัดแผนยังไงยอร์กวิเคราะห์ว่าสมัยเขากับโคมันลงตัวเพราะเขาไม่ใช่เบอร์9แท้ๆแต่เป็นตัวเชื่อมเกมมากกว่าทำให้สามารถปล่อยให้โคเป็นเบอร์9กองหน้าตัวเป้าได้อย่างเต็มที่ยอร์กเชื่อว่าลิเวอร์พูลก็หาทางออกได้เหมือนกันอาจจะให้อิซักเป็นกองหน้าเบอร์9แล้วให้เอกิติเก้ขยับไปเล่นเป็นตัวเสริมริมเส้นแทนแต่ยอร์กทิ้งท้ายว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลต้องลองจัดทีมแบบนี้ดูแหละถึงจะได้รู้ว่ามัน work หรือเปล่าสรุปคือตำนานมองว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฝีเท้าแต่อยู่ที่การจัดวางและสปิริตในทีมถ้าสล็อตหาทางลงตัวได้สองคนนี้อาจจะกลายเป็นคู่หูตีระเบิดไปเลยแบบที่ยอร์กกับโคเคยเป็นก็ได้นะครับทุกคน อาวุธหนักราคาฟรี ลิเวอร์พูลจ้องกระชากกนาบี้เสริมโหด เรื่องมันเป็นแบบนี้ ลิเวอร์พูลตอนนี้ฟอร์มโคตรวิกฤตตกไปอันดับที่ 8 แถมพวกที่ซื้อมาใหม่เนี่ยก็ยังไม่ปังเท่าที่หวัง ส่วนซาร่าก็ฟอร์มตก แถมขายดีอาร์ตไปก็เริ่มเห็นผลกระทบ ปัญหาคือทีมทุ่มเงินไปเยอะมากแล้ว 420 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ ทำให้สภาพการเงินเริ่มตึงๆ จะไปทุ่มซื้อตัวโหดๆอีกก็ยาก ทางออกที่ทีมเล็งเนี่ยคือสื่อเยอรมันบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังจ้องคว้าตัวแชด กนาบี้ ปีกตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิก ดีลนี้คุ้มไหม ที่น่าสนใจคือลิเวอร์พูลอยากได้เข้ามาแบบไม่มีค่าตัวเลย คือรอให้สัญญาเขากับบาเยิร์นหมดในเดือนมิถุนายนปีหน้ากนาบี้เนี่ยไม่ยอมลดค่าเหนื่อยตัวเองที่สัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์ในการต่อสัญญาใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกทำให้โอกาสจะแยกทางกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีสูงมาก ถ้าถึงวันที่ 1 มกราคมแล้วยังตกลงกันไม่ได้เนี่ยกนาบี้จะสามารถเจรจาเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมอื่นนอกเยอรมนีได้ทันที ซึ่งลิเวอร์พูลก็จ้องอยู่ สรุปคือทีมกำลังฟอร์มแย่ แนวรุกมีปัญหา แต่การเงินก็ตึง กนาบี้ที่เป็นปีกฝีเท้าเดือดที่เคยอยู่กับอาร์เซนอลมาก่อนเนี่ยกำลังจะฟรี ก็เลยกลายเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจสุดๆสำหรับลิเวอร์พูล ทุกคนล่ะคิดว่ากนาบี้จะเข้ามาช่วยกู้สถานการณ์ของหงส์แดงได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ช่องลิเวอร์พูลฟีเวอร์ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำหน้าที่หาข่าวมาให้ฟังแบบนี้ในทุกๆวัน และท่านเองก็จะไม่พลาดข่าวสารจากทางลิเวอร์พูลแบบนี้ในทุกๆวันเช่นกัน ขอขอบคุณมากๆนะครับ